อ่าสวัสดีครับวันนี้เกษตรหัวรั้นนะครับ เดี๋ยวจะพามาดูวิธีใส่โช้คผ่อนแรงตอนเปิดฝาท้ายนะครับผม ส่วนอุปกรณ์มีอะไรบ้างเดี๋ยวไปชมกันเลยครับ อ่ะมาครับเรา มาเปิดกล่องกันดูเลยว่า มีอะไรบ้าง หลักๆเลยนะครับคือโช้คนะ นะครับ แล้วก็ พวกน็อตต่างๆนะครับที่เขาให้มานะ พวกน็อตพวกปิ้นต่างๆนะครับ มาเรามาลงมือทำกันเลย ยกขึ้นมานิดนึงนะครับ อ่าได้แล้ว อ่าโอเคครับหลังจากที่ถอดน็อต เอ่อ ที่ยึดสลิงตัวนี้ออกไปแล้วนะครับ ลำดับต่อไปเราก็จะเอา น็อตตัวนี้นะครับประกอบเข้ารูเดิมที่เราถอดไปเมื่อตะกี้นี้นะ เราก็จะ เอ่อ ใช้แหวนรองนะครับ ใช้แหวนรองลองลองลองที่ด้านติดกับตัวถังนะ แล้วก็สอดไปเลยครับ อ่า ยกกระบะ นิดนึงนะครับ อ่าประมาณนี้ครับเอาแค่ตึงมือนะครับแล้วก็ใช้ ประแจ เลื่อนนะครับ หรือว่าถ้าใครมีประแจ แหวนข้างเบอร์สิบหกนะครับก็ ขันได้เลยนะ ถ้าประแจเลื่อนก็จะ ต้องมาเลื่อนหาเบอร์เลื่อนหา ขนาดที่มันแมทกันหน่อยนะครับ สำหรับหลายท่านอาจสังเกตเห็นเอ๊ะทำไม หูข้างนี้ประกอบแล้ว ใช่ครับเอ่อคลิปตอนที่ผมประกอบตัวนี้ครั้งแรกเนี่ยมันหายไปนะครับผมก็เลยมา มาย้อนนะ วิธีเอ่อประกอบ เอ่อหูด้านบนนี้ให้ดู อีกรอบหนึ่งนะครับ อ่าโอเค นะครับ จริงๆตัวนี้มันต้อง ไม่ฟิกนะโอเคประมาณนี้นะครับ สังเกตดีๆนะครับ ว่าต้องให้ เอ่อสลิงตัวหูสลิงเนี่ยขยับได้แบบนี้นะ อย่าให้อย่าให้มันฟิกนะครับ อ่าเนี่ย โอเคเนี่ยกระดิกได้นะครับ เลื่อนได้ ขันครับผม อ่าโอเค กระดิกได้ เสร็จแล้ว ตัวนี้นะครับ เราจะเอากระบอกโช้คไว้ข้างบนนะ วิธีสังเกตนะครับ ว่าประกอบยังไงก็คือ พอเรากระบอกโช้คไว้ข้างบนเนี่ย เราจะสังเกตนะครับ หูโช้คด้านบนเนี่ย เราต้องชี้ขึ้น นะครับเนี่ยอ่ะโอเคใส่ได้เลย แล้วแล้วนะครับ เราจะใส่ แหวนเกือกม้านะครับ ล็อกตัวนี้อีกทีหนึ่งนะสังเกตดูมันจะมีร่องนะครับ มันจะเป็นร่องอยู่นะ อ่าพอเราใส่ไป ใส่แหวนเกือกม้าเข้าไป ตอกนิดนึงครับ อ่า แล้วโช้คมันจะมีระยะให้ตัวนะครับ กระดิกได้นะ ไม่ใช่ว่า แน่น ฟิกนะครับ โอเค ต่อมานะครับ เราก็จะมา ไขตัวน็อต เอ่อสองตัวนี่นะครับ ใช้ใช้ตัวดอกจันนี่นะ ผมว่าก้านมันอาจจะยาวไม่พอนะครับ ก็คือมันอาจจะ อาจจะเข้าเข้าล็อกแหละ แต่พอเราดันไขออกเนี่ย มันมันจะไม่ออกนะครับ มันจะแบบหลุดออกจากรูนะ ผมมีวิธีนะครับ เพื่อเพิ่มแรงให้กับแรงไขของเรานะครับ ก็คือ นี่ครับ ท่อเหล็กได้จากราวตากผ้านะครับ ราวตากผ้าเก่านะ เป็นท่อเหล็กก้องๆเลยนะครับ นะ ตัวนี้เราจะเพิ่มแรงเพิ่มแรงขันให้เรานะครับ เพราะถ้าถ้าขันเนี่ยอ่าเดี๋ยวผมพยายามให้ดู ถ้าเราขันมือแบบนี้นะ ต่อให้เรากดยังไงนะครับ เนี่ย มันก็จะหลุดออกมาจากเบ้าแบบนี้นะทำให้หัวน็อตเราเสียหายด้วยนะ อ่าวิธีนะครับ ก็จะเอา ตัวท่อนะครับ มือข้างหนึ่งกดนะ แล้วก็อีกมือข้างหนึ่งนะครับ เราก็ขันไปปกติแล้วครับ มันจะช่วยเพิ่มแรง ให้เรานะเนี่ย แค่นี้นะครับ ง่ายขึ้นนะครับ นะ ตัวนี้ก็เช่นกันครับ กดหน่อยนะ กดหน่อยนะ อืม นะครับ โอเค เสียงรบกวนเยอะหน่อยนะครับ พอดีฝนตกนะ โอเค ออกมาได้หนึ่งตัวนะครับ อ่า ต่อไปเราก็จะใส่แผ่นเหล็กนี้นะครับ เข้าไป นะ และตัวนี้เป็นน็อต ดำหกเหลี่ยมนะครับ ที่เขาแถมมาให้ในชุดนะ ใส่เข้าไปเลยครับ ขันมือก่อนนะครับ สำหรับผมนะ ผมจะขันมือก่อน พอให้ ตึงๆแน่นๆมือแล้วค่อยมา เอาหกเหลี่ยมมาขันแน่นอีกทีหนึ่งนะครับ โอเค อืม โอเคครับ เอาตึงๆมือพอนะ ต่อไป เราก็จะเอา เอ่อแกนโช้คเนี่ยครับมาคล้องกับน็อตที่เรายึดเมื่อตะกี้นี้นะ อ่าอาจจะฝืดๆหน่อยนะครับ เพราะว่าตัวนี้เป็นโช้คผ่อนแรงนะเวลาเขายืดเขาจะฝืดหน่อยนะครับแต่เวลาที่เข้าคืนตัวยุบตัวเข้าไปเนี่ย เราดันเบาๆมันก็ เนี่ยครับแค่ดันเบาๆนะ แต่ตอนตอนยืดตัวเนี่ยก็จะ ก็จะหนืดๆหน่อยนะครับโอเค น่าจะได้แล้วนะ อ้าวยาวเกิน โอเคครับ อ่ะพอได้ตัวนี้แล้ว นะครับประมาณนี้ มันจะมี รูนะครับ ตัวรูตัวนี้เขาจะแถม ปิ้นเล็กๆนะ ไม่รู้เห็นชัดหรือเปล่านะครับ นะ กัน กันหลุดเหมือนกัน เราก็ จะ เสียบเข้าไป นะครับ แล้วก็ นะครับ นะฮะ กันไม่ให้ตัวหูโช้คหรือว่าตัวโช้ค นะครับหลุดออกจาก ตัวเดือยนี้นะครับ นะครับขั้นตอนต่อไปเราก็จะมา เอ่อถอดน็อต ตัวถัดออกมานะครับ แล้วก็จะ ใส่แผ่นเหล็กตัวนี้ ประกบเข้าไป อ้อ ลืมครับ เราก็จะใส่ สปริงนะครับ เข้าไปก่อน นะ กุ้งกิ้งกุ้งกิ้งแบบนี้นะครับ แล้วก็ประกอบเข้าเลยครับ ตัวสปริงตัวนี้เราจะคล้องกับสลิงนะครับ จริงถ้าใครมีครีมเนี่ยได้เลยครับง่ายเลย อ่าโอเค สปริงตัวนี้ผมไม่มั่นใจว่าเขาให้มาทำไมหรือว่ามันทำหน้าที่อะไรนะ ใครทราบคอมเมนต์ได้นะครับ แต่ว่าเขาให้มาผมก็เลยต้องใส่ให้มันครบ <laughs> อ่าโอเคขันนะครับ ขันพอตึงมือแล้วเหมือนเดิมครับ อืม มือขวากดหน่อยนะครับ มือมือที่อยู่ใกล้ตรงนี้นะ ที่ผมกระดิกนี้กดกดเข้าไป ออกแรงกดนะครับ แล้วตัว มือข้างซ้ายนี่ก็ออกแรงงัดนะครับ อ่า โอเค เอาพอตึงมือครับผม ได้เวลาทดสอบครับ อ่า จังหวะแรกมันอาจจะกึกกึกเร็วๆหน่อยนะครับ แต่ตอนตอนปิดนี่น้ำหนักเท่าเดิมนะครับ แต่ตอนเปิดเนี่ย มันจะช่วยไม่ให้กระบะมันกระแทกลง อ่า ส่วนโช้คตัวนี้ผมว่ามันจะมีประโยชน์ตอนที่เราถือของหนักๆข้างหนึ่งนะ อย่างถือของหนักๆมาข้างหนึ่งเนี่ย แล้วเราต้องการที่จะ ยกของเพื่อที่จะวางใส่ กระบะท้ายนะครับ เดินถือมาปุ๊บ คือถ้าไม่มีโช้คเนี่ย เปิดแบบเนี้ย ตึงแน่ นะ แล้วก็วาง วางของปุ๊บได้นะครับ โอเค ส่วนโช้คตัวนี้ผมซื้อมาจากร้านค้าออนไลน์นะครับ รวมส่งไม่เกินสามร้อยบาท นะครับ สำหรับเกษตรหัวรั้นนะครับ ในคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ เกษตรหัวรั้นจะเป็นช่องที่นำเสนอไม่ว่าจะเป็น เอ่อ เรื่องการเกษตรนะครับ เรื่องการท่องเที่ยวนะครับ หรือว่าเรื่องการ ดี ไอ วาย ต่างๆนะครับ ในงานที่ พ่อบ้านสามารถทำได้หรือว่า ลงมือทำเองได้นะครับ ส่วนคลิปหน้าจะมีอะไรนั้นฝากติดตามกด ซับสไครบ์ กันด้วยนะครับ สวัสดีครับ